สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน และนี่คือคลิปเสียงสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นวันแม่แห่งชาติ ทุกท่านครับ เขาบอกว่าความสุขนั้นสร้างได้ด้วยใจปรารถนาครับ หลายๆท่านคงทราบอยู่แล้วนะครับว่าใจของเราเนี่ยสามารถปรุงอะไรได้หลายๆสิ่ง ทุกครั้งที่ท่านคิดถึงอาหารที่อร่อย แน่นอนครับ อาหารเหล่านั้นมาจากการปรุงแต่งครับ ในหลายๆครั้งที่เราเห็นผู้คนที่มีรูปร่างงดงาม แน่นอนครับ ย่อมมาจากการจัดแต่ง การปรุงแต่ง การเสริมแต่ง และในหลายๆครั้งในการดำเนินชีวิต เราได้เห็นที่อยู่อาศัยสวยงามของเพื่อนบ้านหรือบุคคลทั่วไป สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากการตกแต่ง การดูแลการเอาใจใส่ ในขณะเดียวกันครับ ความสำเร็จของหน้าที่การงาน ความก้าวหน้า ล้วนมาจากการเสริมแต่ง การมุ่งมั่น การตั้งใจให้เป็นครับ ดังนั้นมนุษย์ของเรา เมื่อต้องการจะมีความสุข เราจึงต้องสร้างมันขึ้นมาด้วยจิตใจที่แข็งแกร่งครับ อาหารอร่อย รูปร่างงดงาม ที่อยู่อาศัยสวยงาม ความสำเร็จของหน้าที่การงาน และความสุขของจิตใจเราสิ่งเหล่านี้หากมีการปรุงแต่ง เสริมแต่ง ตกแต่งนะครับ แล้วก็ทำให้แข็งแกร่ง ในที่สุดเราย่อมได้มาครอง จึงมีคำกล่าวที่เขาบอกว่าความสุขมันอยู่ที่เราคิด ชีวิตอยู่ที่เราปั้น ความฝันอยู่ที่เราสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเอง ดังนั้นจิตใจของเรา ความคิดของเรานะครับ จินตนาการของเรา เป็นจุดเริ่มต้นทุกสรรพสิ่งในจักรวาล จะให้ก้าวหน้าหรือล้มลงจะให้เติบโตหรือว่าตกต่ำ ล้วนอยู่ที่ความในใจ อยู่ที่ความมุ่งมั่นตั้งใจ ดังนั้นด้วยสถานการณ์ในยุคปัจจุบัน เราจะต้องก้าวข้าม เดินผ่าน เราจำเป็นต้องรู้ ต้องทราบ แต่หลังจากนั้นเราก็ต้องเลือกที่จะเสพ การมีข้อมูลอยู่ตลอดเวลาเป็นสิ่งที่ดี แต่การที่เราคลุกคลีหรือหมกมุ่นอยู่กับข้อมูลในเชิงลบอยู่อย่างสม่ำเสมอจิตของเราจะตกต่ำนะครับ ไม่สามารถเติบโตได้ ดังนั้นครับ ก้าวหน้าสร้างได้ครับ เติบใหญ่สร้างได้ครับ ความสุขสร้างได้ครับ ทั้งหมดที่กล่าวมาเริ่มต้นได้ด้วยใจเรา ขอบพระคุณผู้ฟังทุกท่าน เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอขอบพระคุณ ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต และวันนี้ขอสวัสดีทุกท่านครับ